สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงนะคะ แล้วก็
กล้องครับกับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะครับ ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ใช่ คือต้องบอกว่าตอนนี้ Toyota Fortuner ขายดีมากๆ ค่ะทุกคน เข้ามาแล้วก็ปล่อยไปหลายคันมากๆแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ตัว Legender ที่เป็น โฟร์ wheel ทั้งสองคันตอนนี้ก็ขายไปแล้วทั้งคู่เลย
ถูกต้องครับ
เนาะ แต่ว่าไม่ต้องเสียใจค่ะ ในเมื่อ เอฟ ซี ให้การตอบรับเป็นอย่างดี เราก็จะต้องหารถสวยไมล์น้อย เข้ามาอีก
แทบพลิกแผ่นดินหามา
ใช่
นะครับ เพราะว่ารถ Fortuner ไมล์น้อย
หายา
สภาพดีๆสวยๆเนี่ยหายากมาก
กอืม ใช
นะครับ เพราะว่าปัจจุบันเจ้าของที่ใช้อยู่เขาก็ไม่อยากขาย
่ ใช
นะค่รับ แต่คันนี้ได้มาแล้วนะครับเฮียวิทยาค้นหามาให้แล้วนะครับ
ได้มาแล้วนะคะ ใช่ ที่สำคัญคือได้เป็นรุ่นยอดนิยมตัว Top โฟร์ Wheel คันนี้เป็นรุ่นอะไร
คันนี้นะครับ Toyota Fortuner Leader นะครับ เอ่อ ปี สองพันยี่สิบสาม
สองพันยี่สิบสาม
จดปีสองพันยี่สิบสาม เลย
ใช
นะค่รับเครื่องยนต์
ค่ะ
สองจุดสี่
สองจุดสี่
นะครับ
รุ่น Top โฟร์ Wheel
ใช่ครับ
เนาะซื้อทั้งทีก็คือเอาให้คุ้มไปเลย เอาให้ครบไปเลย
ครบทุก
ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าตัวเริ่มที่เขามาทำตลาดอีกนะ แล้วตัวเริ่มที่เขามาทำตลาดตัว
โอ้
Leader S ที่ที่เขามาทำตลาดอ่ะ อันเนี้ยก็คือไม่มีออปชันอะไรเลย <laughs> โลโลเนาะ แต่ว่าคันนี้คือป้ายแดงอ่ะล้านหกนะ
ครับ
ราคานะตอนนี้นะคะ ป้ายแดงแต่หญิงไม่รู้ว่าอัพเพิ่มหรือยังเนาะตัวโฉมเชนตอนปียี่สิบสี่อ่ะก็คือล้านหกไปแล้วนะคะ
อือฮึ
ตัว Leader โฟร์ Wheel ตัวนี้นะคะ แล้วก็คันนี้รถใช้ไปแค่ สามหมื่น โล แล้วถามว่า Fortuner เออไม่แค่ สามหมื่น โล ถามว่าเครื่องมันจะพังหรอใช่ปะ
เขายังไม่รู้สึกเลยมั้งครับพี่หญิง่
โหยัง ใช
นะครับ
มันเหมือนแบบ คือถ้าในแบรนด์ประเทศไทยเราเนี่ยเอาจริงๆ
อ่าฮะ
Toyota เนี่ยเครื่องยนต์ทนสุดแล้ว
ครับ ใช่
อย่างรถตู้ที่เฮียชอบเล่าให้ฟังอ่ะ วิ่งกันเป็นล้านโล
ถูกต้องครับ
แล้ว Fortuner เนี่ยรุ่นโฉมเก่าๆที่เราเห็นนะขนาดตัวเก่านะคะ ยังวิ่งกันแบบที่เคยเห็นลูกค้า ส่งมาให้ดูอ่ะ บางที เจ็ดแปดแสนโลมี
ใช่
ใช่คือ
เขาจอมอึดจอมทนมาก
จอมอึดจอมทนแล้วก็ดูแลรักษาง่าย
นะครับ
อะไรหาง่ายศูนย์บริการมีทั่วประเทศเลย
ใช่
ที่สำคัญคือประวัติออนไลน์หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูรถกันเลย เพราะว่าคันนี้เนี่ย ตัวออปชันเนี่ยหญิงอาจจะแบบบอกจุดใหญ่ๆคร่าวๆนะคะ เพราะว่าก็คือเป็นตัวท็อปสุดของเขาแล้วสำหรับตัว Leader เพราะฉะนั้นเนี่ย Toyota ก็อัดมาให้ครบกับเม็ดเงินตอนป้ายแดงล้านหกแสนแน่นอนนะคะ ก็หน้ากระจังตัวนี้มีติดฝากระโปรงคำว่า Fortuner มาเรียบร้อยแล้ว สีดำแบบนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็ Leader เนี่ยเขาจะได้ตัวหน้ากระจังเป็นสีดำนะคะ ไฟก็จริงๆก็เหมือนกับ Legender เลยเนาะ แต่ว่าสเปคเดิมของตัว Legender เนี่ยเขาจะให้หลังคา Black Top มาแต่ว่า
อือฮึ
Leader เนี่ยสเปคเดิมโรงงานเนี่ยไม่ได้ให้หลังคา Black Top แต่ด้านหน้าเนี่ยมีความแบบคล้ายคลึงกันมาก
คล้ายคลึง ใช่ครับ
ก็คือเหมือนพี่กับน้องนั่นแหละเพราะว่า
อืม
Leader ก็จะเอ้ย Legender ก็จะขยับราคาขึ้นมาอีกนิดนึง ตัวนี้ก็ล้านหกแล้วนะคะ
ใช่ครับ
มีกล้องรอบคันอะไรให้ครบหมดเลย มีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ แล้วก็ล้ออัลลอยสเปคเดิมโรงงานนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ย แม็กเป็นขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ สเปคยางก็คือ สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองเนาะ
ใช่ครับ ตัวนี้ได้ยางมิชลินเลย
อ่ะ ได้ยางมิชลินนะคะ
นะครับ
แล้วก็ นี่กระจกมองข้าง <laughs> มันแปลกไปตรงไหน <laughs> ทุกคนก็จะถามมีกระจกมองข้างมันแปลกไปตรงไหน ก็คือคันนี้ที่จะบอกว่ากระจกมองข้างเนี่ยเพราะว่าเขามีกล้องฝังอยู่ด้านล่างนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคันนี้เขามีกล้องรอบคันให้เนาะ แล้วก็อันนี้มีจุดแจ้งเตือนมุมอับค่ะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ เห็นชัดไหม
เห็นเห็นอยู่ครับตรงตรงปลายนิ้วพี่หญิงนะครับ
เห็นอยู่เนาะ ใช่จางๆ สติกเกอร์ตอนที่ออกป้ายแดงก็ยังไม่หลุดนะเนี่ย เราก็ไม่กล้าดึงเสียดาย
ใช่ ใช่ครับนะ
<laughs> แสดงถึงความใหม่ใช่ไหม
ไม่
อ่ะ
นะ
คิ้วกันศาสตร์มาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตพาวนดูสีสันรอบคันก่อน แต่ว่าที่หญิงเห็นตอนนี้ก็คือไม่มีริ้วรอยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยเนาะ แล้วก็คันนี้เฮียก็วัดค่าสีให้แล้วก็ติดสีเดิมๆนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ งงว่าทำไมอันนี้มันมันถึงมี <laughs> ไม่เหมือนคันอื่น
มีโลโก้
อ๋อ เป็นโลโก้ของ dealer ตอนที่เขาออกป้ายแดงมาเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่ Sigma โฟร์ ตรงนี้จะมีให้นะคะ อันนี้เขาติดกันรอยมาให้ แล้วก็ด้านท้ายตรงนี้ Leader ไฟท้ายเป็นแบบนี้ มีตัดดำให้แบบนี้เลยนะคะ สวยนะทุกคน แล้วก็ราคาประหยัดไปเยอะ เรายังไม่ได้บอกราคาเนาะกล้องเนาะ
ยังครับ
งั้นเดี๋ยววนวนสีรอบคันปุ๊บ เดี๋ยวแจ้งราคาก่อนเลยก่อนพาไปดูภายใน
ได้ครับ
ค่ะ ไม่มีรอยเนาะกล้องเนาะ
สวยมากได้สีขาวด้วย
สวยอืม
นะครับ สียอดนิยม
ไม่มีรอย ใช่ใช่
นะ
พาวนสีรอบคันแล้ว เดี๋ยวให้กล้องแจ้งราคาก่อน
ใช่ครับ
คันนี้
โอเคครับ คันนี้ Toyota Fortuner Leader นะครับ สองจุดสี่
ค่ะ
เครื่องยนต์ เอ่อ
เครื่องยนต์สองจุดสี่
สองจุดสี่ ขับสี่
ใช่ ขับสี่
นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ใช่
ราคาพิเศษเฮียจัดให้เลยนะครับ
ค่ะ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเท่านั้น คือเหมือนว่าประหยัดไปได้จริงๆ
ใช่ นะครับ
ประหยัดไปเกือบครึ่งล้านแล้วนะ
อืม
เนาะ
นะครับ จากป้ายแดงเนอะล้านหก
ล้านหกใช่
ใช่ครับนะ
ประหยัดไปเยอะนะคะ
ใครที่อยาก ดูป้ายแดงนะ อย่าพึ่งมาดูคันนี้ก่อนสภาพไม่ได้แตกต่างมากนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
เข้ามาดูเข้ามาตรวจสอบเข้ามาทดลองขับได้เลยนะครับ ที่ร้านนะครับ สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะครับ ปักหมุดมาได้เลยหรือว่า
ใช่ ใช่
จะโทรเข้ามาหาพี่หญิงหรือว่ากล้องก็ได้
ใช
นะค่รับ
ค่ะ
ส่วนราคานี้นะครับ ซื้อสดไม่มีแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ไม่มีแวต
นะครับ
ใช่
ซื้อ
จัดไฟแนนซ์
จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้
ฟรีดาวน์ใช่อะค่ะ
นะครับผ่อนคร่าวๆประมาณ
เออหมื่นเก้าเมื่อกี้กดให้หนึ่งหมื่นเก้าพันกว่าๆนะคะ
หมื่นเก้า
เป็นแปดสิบสี่งวดกรณีไม่เพิ่มดาวน์เลยแต่ถ้าเราเพิ่มเงินดาวน์เนี่ย
ใช่ครับ อ่าฮะ
เรทผ่อนต่อเดือนมันก็จะลดลงเนาะ
อ่า ใช่ครับ
ก็จะ เออ มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะเผื่อเราแบบอยากขับรถตัวใหม่
ใช่ครับ
แต่ว่าอยากเก็บเงินไว้ลงทุนก็ฟรีดาวน์ไป ก็ผ่อนประมาณหมื่นเก้ากว่า
ใช่ เผลอๆป้ายแดงบางทีไปออกต้องมีดาว
โอ้ป้ายแดงไม่มีฟรีดาวน์ค่ะ
ไม่มีมีดาวนะ
โตโยต้าไม่มีฟรีดาวน์แน่นอน
ต้องดาวเท่านั้น
ยังไงต้องดาวน์แต่ว่าเออจะดาวน์เท่าไหร่แค่นั้นเองก็ขึ้นอยู่กับเครดิตคุณพี่ถ้าเกิดว่าคุณพี่ดาวน์สิบ
อืม อ่า อือฮึ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็อาจจะอยู่ประมาณสักค่ารถมันล้านหก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็สองแสนกว่าไหมเนาะ
อือฮึ คร่าวๆใช่ครับ
สองแสนกว่าก็อาจจะผ่อนอยู่ประมาณสักสองหมื่นสองหมื่นต้นๆอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะก็แล้วแต่ปีแล้วแต่ค่างวดเนาะก็ลองดูแต่ว่าคันนี้คุ้มจริงๆงั้นเดี๋ยวเรามาพาดูภายในกันนี่
อือฮึ อือฮึ ใช่ อืม คุ้มมาก ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูภาษีหมดนู้นเลยนะปีหกเก้ายี่สิบสี่เมษายนหกเก้า
หกเก้า ต่อให้แล้วเรียบร้อย
ใช่
นะครับ เนาะ
มาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันภายในก็ใหม่จริงๆคันนี้
นี
เพราะว่า
่
วันนั้นที่ไปซื้อก็ไปซื้อกับลูกค้านะคะ
ใช่ครับอันนี้ให้ดูสภาพเบาะเบาะหนังสีดำนะครับ
โหสภาพใหม่เลยไม่มีทรุดเลย
แล้วก็เดินด้วยด้ายสีขาว
เออเมื่อกี้ลืมให้ดูคือไหล่ฝั่งเนี้ยปกติ Fortuner มันจะชอบทรุดใช่ไหม
นะครับ เดี๋ยว ใช่ครับ
ตรงเนี้ยไม่ทรุดเลยไม่ไม่เป็นไรคร่าวๆ
ดูเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูคร่าวๆนะครับ
เดี๋ยวค่อยดูคร่าวๆงั้นเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนเนาะ
ได้กุญกุญแจอยู่ตรงนี้
ใช่กุญแจมีครบสองชุดนะคะอันนี้มีมีหุ้มหนังให้ถ้าใครไม่ชอบก็แกะออกแต่มันก็ดีนะข้างในมันจะได้ไม่เป็นรอยเนาะ
อือฮึ
มันจะได้ไม่ซีดนะคะ
ใช่ครับ
มีหุ้มหนังให้เรียบร้อยหน้าจอก็จะมาเป็นโตโยต้าแบบนี้แล้วก็ตัวนี้จริงๆพวกระบบอะไรเขาก็มาให้ครบหมดแล้วเดี๋ยวลองกดเมนูให้ดู เมนูก็มีแบบเลือกแอปได้อะไรเงี้ยนะคะก็ลองเข้าการใช้งานได้แล้วก็คันนี้มีตัวของกล้องรอบคันให้ด้วยนี่กล้องรอบคันก็มาให้ครบคันแบบนี้เลย
ครับ ตัวท็อปขับสี่
แสงสะท้อนเล็กน้อยเมื่อกี้แสงไฟ
นะ ใช่ครับ
อ่ะ
กล้องรอบคัน
ใช
ขับ่ง่ายสะดวกสบายนะครับใช้ตัวนี้นะ
ใช่ แล้วก็มีนี่ค่ะเกียร์ โฟร์ wheel เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคันนี้มีเกียร์
อืมตรงนี้เลย
โฟร์ มาแล้วนะคะ
นะครับ
แล้วก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายก็อยู่ด้านล่างอีกหนึ่ง step นะ
อยู่ด้านล่างตรงนี้ นะครับ
คือ Fortuner เนี่ยซื้อทีใช้ได้ยาวเพราะว่าเครื่องเขาอึดทนเนาะ แล้วก็นี่มีกระจกตัดแสงอัตโนมัติให้แล้วนะคะพวงมาลัยให้เป็น multifunction เรียบร้อยแล้วแล้วก็อันนี้ที่ยื่นๆออกมาตรงนี้จะเป็น cruise control นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเกียร์ paddle shift ซ้ายขวาเลยเห็นไหม พวงมาลัยคือยังยังสากอยู่เลยนะคะพวงมาลัยยังแบบยังใหม่ใหม่มากๆจริงๆผิวสัมผัสของตัวหนังอันเนี้ยยังสากอยู่เลยนะถ้าเกิดเป็นรถใช้เยอะๆอ่ะบางทีตัวหนังใช่ลื่นตัวลายหนังเนี่ยมันจะหายไปนะคะเพราะว่าเราจับทุกวันนะเนาะถูไปถูมาอย่างเงี้ยนะคะ
ลื่นนะฮะ จับทุกวันใช่ครับ อืม
อ่ะแล้วก็คันนี้นะคะรถใช้น้อยเลขไมล์แท้เพียงแค่ สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรจ้า เดี๋ยวให้ดูด้านข้างตรงนี้ก่อนคันนี้ก็มี Engine Start มาให้แล้วนะคะแล้วก็ตัวมุมมองของวิวเนี่ยก็คือเป็นกล้องรอบคันนะคะฝาท้ายไฟฟ้าอะไรก็คือมาให้ครบหมดแล้ว
ใช่ครับ
ตัวถังข้างใน ไม่มีริ้วรอยเลยทุกคนนี่ถ่ายให้ดูชัดๆแล้วก็ของเรามีเอกสารอะไรบ้างคะกล้อง
ใช่ครับ นี่นะครับเอกสารนะครับซองใส่เอกสารคู่มือการใช้งานนะครับอยู่ครบครันนะครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้
อ่าฮะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและที่สำคัญ
ใช่
เฮียได้ให้เอารถไปเข้าศูนย์นะครับเช็คตัวสภาพแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
ใช้ไปอีกฟรีๆเลยอีก หนึ่งหมื่น โลนะครับนี่ของแท้จากศูนย์โตโยต้าให้เลยนะครับ
อ๋อ ใช่แถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หนึ่งหมื่น โลจากศูนย์โตโยต้า
ใช่ครับส่วนใครที่สนใจอยากจับจองหรือว่าซื้อด้วยเงินสดนะครับคันนี้ยังมีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ค่ะ โอ
นะครับเหลืออ้ยู่ด้วยนะครับ
คุ้มเลย
คุ้มมากถึงปีหน้าเลยนะครับ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นู่น นะครับใช้ยาวๆเลย
อ๋อ โอ้อีก
นะครับ
ก็อีกนานเลยเนาะอีกหลายเดือนเลยเออใช่
อีกนานนานนะ นะครับประ
หมดปีหน้า
กันภัยชั้นหนึ่งนะครับ
แต่ว่าถ้าซื้อจากไฟแนนซ์ก็คือจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะคะทุกคนอืม
ใช่ นะครับ เนาะอันนี้ส่วนเอกสารคร่าวๆมีประมาณเท่านี้
ค่ะ ประมาณนี้นะคะ
นะครับ
สวยมากตะเข็บเดิมๆหมดนะคะออปชั่นมาครบ
อืม ใช่ครับ
จริงๆถ้าใครจะไปซื้อรุ่นเริ่มอะ
อือฮึ
มาซื้อคันนี้คุ้มกว่าเอาจริงๆเนาะ
ใช่ครับ อืมเพราะว่าได้ออปชั่นได้อะไรหลายๆอย่างเยอะมาก
แล้ว ใช่ ใช่
นะครับ
และอย่างที่บอกว่าเครื่องโตโยต้าวิ่งไปสามหมื่นโลเนี่ยคือไม่รู้สึกเลยอะ
ใช่ครับ
ไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วตัวสภาพเบาะภายในคือยังใหม่มากๆเนี่ยเห็นไหมเบาะตอนหลังเนี่ยคือใหม่กริบเลยเราก็สามารถยึดตัวคาร์ซีทได้หมดนะคะมีช่องเสียบชาร์จไฟอะไรให้หมดแล้วนะคะแล้วก็เป็นพยางเข้ารูปให้ครบคันหมดเลยตอนหลังก็ถ้าไปกันครบครอบครัวก็เป็นเจ็ดที่นั่งนะคะก็ดึงเบาะออกมาใช้ถ้าเกิดไปกันไม่ครบก็เบาะด้านหลังก็พับเก็บได้
ใช่ ใช่ครับ
เนาะ แอร์ก็แยกส่วนให้นะคะด้านหน้าตอนหลัง ด้านท้ายเมื่อกี้ก็พาดูไปแล้วแต่ว่าตอนนี้สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะให้กล้องพาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์เนาะ
ได้ครับ
ก็คือคันนี้มีฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ นี่ สวยเลยอ๋อ
โอ้
อันนี้ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยตัวถาดวางของนะคะ
ถาดวางของ
แล้วก็ตัวพยางอันเนี้ยก็ยังใหม่อยู่เลยทุกคนดูดิ แงะไม่ขึ้นเดี๋ยวเล็บฉีกไม่แงะแล้วกันนะจะให้ดูพรม อ่ะพรมก็ไม่มีรอยเลยพรมยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะไม่เป็นรอยแบบเขาเรียกอะไรเป็นขุยๆเนาะ
เป็นคุยๆใช่ครับนะ
เออ พอตอนหลังอันนี้ก็มีพยางแปะมาให้ด้วยนะคะใครไม่ชอบก็ดึงออกได้เลยเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาใส่มาหัวน็อตเดิมหมดนะคะหัวน็อตเดิมตะเข็บเดิม
ใช่ครับ
สวยมากๆใครจะซื้อทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะแล้วก็คันนี้มีมีตัวของอันนี้ติดกันรอยไว้ให้วันข้างหน้าถ้าไม่ชอบอะแกะออกได้นะคะตัวกันรอยตรงเนี้ยด้านล่างมันจะเป็นเทปกาวเนาะ
ใช่
ด้านท้ายก็ไม่มีริ้วรอยนะคะ ใครหา Fortuner แล้วซื้อรุ่นเนี้ยคือคุ้ม
คุ้ม
ได้เป็นตัวโฉมใหม่ด้วย เดี๋ยวให้กล้องพาดูในส่วนของ
ห้องเครื่อง
ห้องเครื่องยนต์กันนะคะ คันนี้ไม่ได้ลากจดนะ ก็คือเป็นปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็น Leader สองจุดสี่ โฟร์ wheel
ใช่ครับ อ่ะ อันนี้
ออปชันที่มีเพียงพอต่อการใช้งานทุกอย่างนะคะ แล้วสภาพใหม่มากทุกคน
ใหม่จริงๆ
อ่ะ เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องก่อนนะคะ อย่างที่บอกว่าเฮียวัดค่าสีให้หมดแล้วก็คือรถเนี่ยติดเดิมๆหมดนะคะ
หัวน็อตเดิมนะครับตะเข็บเดิมนะครับนี่
หัวน็อตเดิม ใช่ นี่สวยงาม
สภาพแบบนี้ นะครับ
เม็ดอาร์คเดิม
เม็ดอาร์คโลโก้โลโก้อยู่ครบนะครับโตโยต้า
ใช่ ดูให้ดูห้องเครื่องใส่กิ๊กเลย
ห้องเครื่อง โอ้โหขาวจั๊วะ
ขาว
โอ้โห
ห้องเครื่องขาวมากอ่ะอืม
ใหม่มากนะครับ
เครื่องยนต์ยังใหม่อยู่เลย
นะ นี่ดึงก้านวัดน้ำมันให้ดู นะครับ
ไม่มีไอเลย
ไม่มีไอไม่มีกระชอกออกมานะครับ
ใช
รถใช้น้อยไม่แค่สามหมื่น
่ ใช
นะครับได้สีขาวรอบคันได้ตัวท็อปขับสี่ด้วยนะครับ
่ ใช่
ริ้วไม้กวาดอะไรอยู่ครบเลย
อยู่ครบจริงๆทุกคน
นะครับอืม
อ่ะ
นะ
ดูห้องเครื่องกันไปแล้ว เดี๋ยวให้กล้องดับเครื่องแล้วก็ย้ำราคาให้อีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ครับ
ใครหาอยู่จริงๆคันนี้คุ้มทุกคน เพราะว่าซื้อทั้งทีก็ซื้อตัวรุ่นท็อปไปเลยนะคะ เราก็ได้ขับรุ่นท็อปได้ใช้ออปชั่นเขาอะไรเงี้ย แล้วราคาก็ประหยัดไปเยอะ ยิ่งถ้าใครซื้อสดเนี่ยก็จะยิ่งคุ้ม
ใช่
เพราะว่ามีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ใช้จนถึงกุมภา
กุมภาปีหน้าเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ กับเจ้าคนนี้เลยนะครับ Toyota Fortuner นะครับสองจุดสี่
ใช่
ขับสี่นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับราคาพิเศษไปเลยนะครับเพียงแค่
ใช่
หนึ่งล้าน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับซื้อสดกับเราก็ไม่มี
ใช่
แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
ใครซื้อจัดไฟแนนซ์เครดิตดีกันนะครับฟรีดาวน์ได้ผ่อนคร่าวๆประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสูงสุด แปดสิบสี่ งวดกันได้เลยนะครับเนาะ
ใช่ ค่ะ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะคะสำหรับเจ้า Leader คันนี้เนาะก็คือโทรหากล้องได้ที่เบอร์
ใช่ครับ เบอร์กล้องนะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ เก้า หก สาม ห้า เก้า นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับอยากจับจองหรือว่าอยากได้ข้อมูลของคันนี้เพิ่มเติมนะครับโทรเข้ามาได้เลย
ค่ะ ใช่ หรือจะโทรหาหญิงที่เบอร์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ไลน์แอดเนี่ยจะมีทั้งหญิงและก็กล้องเป็นคนคุยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องย้ำเลยว่าถ้าใครสนใจรถสวยคือตอนนี้เออรถใช้น้อยแล้วราคาเนี่ยเราก็ไม่ได้ตั้งราคาแรง
อือฮึ ใช่
เนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครถูกใจนะคะ แนะนำให้ทำเรื่องมัดจำล็อกรถ
ใช่ครับ
เนาะเพราะว่าหลายคันแล้วที่ เอฟ ซี ตามเราไม่ทัน
ใช่
นะคะก็
นะครับ
มัดจำล็อกรถแล้วก็เรามีบริการซื้อขายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ
ทั่วประเทศเลย
ถ้าอยากจัดไฟแนนซ์เรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้านเลย
ใช่ครับ
ไฟแนนซ์ผ่านแล้วค่อยนัดรับรถกันว่าจะขึ้นมาเที่ยวหรือจะให้ไปส่งมอบเนาะส่วนซื้อสดก็ย้ำอีกทีไม่มีแวต
ใช่
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ไม่มีแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วย อันนี้ลืมไม่ได้
ใช่ อืม
<laughs> ค่ะ ยังไงวันนี้หญิงกับกล้องคงต้องขอตัวไปก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ